ปั้นก็ปั้นก็ว่าปั้น นี่ขั้นป้ายรถก็ เขาจอดอยู่สนิม มันเอาสู้ได้ดอน อยู่ มัน เชือกมาซื่อๆเชือกยาวเลย
อืม
ยังโน่นตัวนี้อีกลานตัวนี้อย่างลาย โน่น ตัวนั้นบลายไปได้ตัวนั้นเชือก
ตัวนี้แหละ
ดินด้านนั้นมัน เป็นดินด้านหลาย สลายดินก้อนตัวนั้นตึก มันปรับเรียมมัน ต่างต่าง ตัวไปเบิ่ง
บอกเขาขายล็อกให้คนเลย เขาเอาลง
เขาไปซื้ออยู่นี่มันก็ไปก่อน ทางการ ประกาศ เมื่อกายเงินเขา
สบายดีสบายดีพี่ FC เบิดทุกคนเด้อเนาะ มาสบายดีกันยามแลงๆเด้อมื้อนี้ ได้ของกินแนวที่น้องลี่คิดว่ามันก็บ่ได้แปลกแต่มันอาจจะแปลกสำหรับบางคนที่บ่เคยเฮ็ดกินเนาะผู้ใดที่อยากเอาไปลองเฮ็ดกินสามารถเอาไปได้เลยทุกคนเนาะอันที่น้องลี่เว้าถึงก็คือ
บ่จับมันบ่จับมัน
ไส้หมู นี่ ให้เบิ่งไกลๆเลย อันนี้เป็นไส้หมูอ่อนเนาะทุกคนเนาะ อันนี้มันพ่อเพิ่นหันต้มไว้เรียบร้อยละ ผู้ใดที่สิกินแบบนี้เลยก็สามารถกินได้เลย แต่ว่าเฮาสิมาปิ้งให้มันหอมๆให้มันหอมตึม
จบได้จะจบ
น้อยนึงทุกคนเนาะ อันนี้โลหนึ่ง60,000 กีบ กิโลหนึ่ง120 บาททุกคน ซีนหมูอ่อน เอ้ยไส้หมูอ่อนเนาะบ่เป็นไส้ตันเด้อทุกคนเด้อเนาะ อันนี้เป็นไส้อ่อนของมัน
มันไส้ตัน
ฮะ
เดี๋ยวว่าบุคเล
ล่างมันแม็ก
จะได้แล้วเหรอ
จะเฮ็ดแนวนั้นก็
มันบ่มีขี้อยู่ไหนวะ
บ่เลยไส้อ่อน เอ็ดอันเดินอันต้มมันเด้อ
ต้มมีให้มันอยู่
เออต้ม ซีอัน
เอือบเกลือ
เอือบเกลือ ผงชูรสแล้วก็ กระเทียมแล้วก็ปิ้ง ให้มันหอมๆกรอบๆจุแจ่วส้มคักสุด อันนี้ก็เป็นอาหารที่บ่ได้ซอกกินยากแต่ก็แซ่บแล้วก็คนบ่ค่อยเฮ็ดกินน่ะเนาะแม่เนาะ ส่วนหลายเพิ่นซื้อกินเอาเพราะว่ามีคนปิ้งขาย
มีแต่ล้างบ้านให้มันตรงนี้
ไส้ตันหันพัดบ่ค่อยมีเด้ อันนี้อยู่บ้านพี่ FC กินบ่ถ้ากินก็คอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อ
บาดมือบาดมาเรีย
ปิ้งเบิดเลยวะหรือว่าเอ็ดตัวบ่ปิ้งเด้
ไม่ตลอดมากี่ชั่วโมง
ถามพอดู
เออกินหมดแล้วก็แล้วแหละ
ปิ้งพอให้มันกรอบๆเนาะ กรอบๆหอมๆ
อ้าว กินทอดเลือดท่านตัวว่าเอาหัว
ถ้าถามว่าปักเฮ็ดหยัง อันนี้น้องลี่กะบ่ฮู้คือกันปักให้มัน เครื่องในเขา
เมื่อวานนี้เราก็โทรไปถามแล้ว
น้องลี่เห็นเอื้อยเฮ็ด
ว่าจะเอาขวยไปเสริม
เนาะแล้วก็เลยว่าเฮ็ดตาม
พัดว่า ลีว่า
เอ้ยน้ำลาย
มันหมดน้ำหมดในละ
ไหลน้ำลายไหลทาแล้วทุกคน
ตักน้ำเพื่อกิน
เอาก็จะเอาขวย
ตอนนี้การ นี่ปิ้งกะ สิปิ้งเดี๋ยวนี้เลยทุกคน
เอามาไว้เคยจ่ามัน
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
ย่านดี
นี่ ตำกระเทียมเกลือแล้วก็ ผงชูรสใส่ทุกคนแล้วก็เอาน้ำปลาใส่หน่อยนึงเนาะ สิเดี๋ยวนั้นน้ำปลาตัวแกะให้นะแม่
เกลือก็ได้นะ
บ่แซ่บเกลือ
ลวกซีอิ๊วเอาแม่ เดี๋ยวเงียบเอาเขาดีดู
ตอนนี้ก็6 โมงใกล้สิเข้า7 โมงละ
หัน คือว่าบ่ทันคำ
คำไว้น่ะแจ้งแล้วก็อย่างนี้5 โมงใกล้สิเข้า6
เค็มไหม
โมง
ได้สเกลือได้ปะ
ใส่น้อยเดียว
เช้านี้นอนจนว่า6 โมงไปตื่น
มื้อเช้านี้เขาตื่นเช้าเขาเจ็บท้อง ตื่นมาแล้ว
เออ แค่นั้นเหรอบอก เดี๋ยวเขาเป็นในนั้นแหละคนน้อยตื่นมาเฮ็ดเวียกพร้อมเลย ให้มันอยู่ก่อน
นี่หน้าตาเอือบแล้วก็สิประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปลงปิ้งกันเลยเนาะบัดนี้ ตอนนี้ปิ้งแล้วเนาะ โอ้ปลาแตวลงไฟกะกลิ่นหอมง่วยๆมาโลดทุกคน ปิ้งแบบนี้พอให้มันหอมๆกรอบๆแล้วก็จุแจ่วส้ม คักสุดทุกคน ผู้ใดที่บ่เคยได้ลองกินนี่นะเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งซึ่งน้องลี่ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกทุกคนโดนๆจึงเฮ็ดเทื่อนึงเพราะว่า สิว่าจังได๋
มาเป็น
ส่วนหลายให้แม่นเอาแต่ซื้อแต่ไซส์ตันมาเนาะไซส์อ่อนนี่บ่ค่อยซื้อแต่ว่าพ่อเพิ่นหันมักไซส์ตันน้องลี่พัดมักไซส์อ่อนตัวนี้ทุกคน นี่ โอ้ตอนนี้ท่านแห้งแห้ง ท่านแห้งแห้ง ยานแต่มันสิไหม้ก่อนนี่ โอ้โห
ตอนนี้อยากเอา เกลือไปลิ้น
บ่เอาไปลีนให้ไง นี่ ตอนนี้ปิ้งแฮมแล้วทุกคนนี่ อยู่ในพุ่นมันบ่เห็นเนาะเดี๋ยวออกมานอกพี่ ปาดนี่ หอมสุดยอดเลยทุกคนผู้ใดที่มายามน้องลี่น้องลี่สิเฮ็ด ปิ้งไส้หมูให้กิน ผู้ใดบ่เคยกินก็ต้องลองกินเบิ่งเนาะมาลองกินของแปลกอยู่ลองซานเด้อทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็คือแบบ เริ่มมืดแล้วเนาะ ไฟมันแห้งโพด ความจริงหันอยากให้อยากข่างอีกจักหน่อยก่อนเนาะ แต่ว่าไฟมันแห้งๆทุกคน กำลังสิตำแจ่วเนาะ สิแบ่งให้พ่อไปกินด้วยส่วนยางแด่พ่อเพิ่นไปขีดยางเนาะทุกคน ไม้ปิ้งเดี๋ยวนี้มันสบายดิพลิกเลยทุกคน ตอนนี้ปิ้งสุกเรียบร้อยแล้วเด้อทุกคนเด้อ หอมมากเลยค่ะ นี่ มืดโพดนะเนาะ เพราะว่าตอนนี้ค่ำละนี่ เดี๋ยวสิซอยก่อน ซอยแล้วก็แบ่งให้พ่อไปกินอยู่สวนยาง พ่อเพิ่นไปขีดยาง นี่เบิ่งเขียงกระสู้ชีวิตขนาดทุกคน มันหักเนาะแต่ว่าก็ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็เลยว่าใช้งานมันมาตลอดเลย ผู้ใดใจดีส่งเขียงมาให้น้องลี่ซอยไว้ซอยเลยเด้อทุกคน พูดเล่นนะคะแต่ว่าถ้าใครใจดี ส่งมาก็ ขอบคุณ <laughs> ก็ดีค่ะ หอมมากเลย พ่อเพิ่นฮักมักต้ม แต่ว่าน้องลี่เอามาลองปิ้งกินเบิ่งมื้อนี้ เอาให้พ่อไปกินอยู่สวนยางครึ่งนึง น้องลี่กินกับแม่อยู่เฮือนครึ่งนึง ยอด กะสิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มาเฮ็ดแบบสิ่งที่ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาปีหนึ่งเกือบฮอด2ปีแล้วบ่เคยเฮ็ดคลิปนี้ถ่ายลงให้ PFC เบิ่งจักเทื่อเนาะน้องลี่ก็เลยลองซื้อมาแล้วก็ลองมาปิ้งเบิ่งเนาะผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อเนาะอยู่ทางฝั่งลาวนี่เพิ่นก็มันแบบปิ้งกินเรื่อยๆอยู่เนาะทุกคนเนาะแบบไส้หมูอยู่ตลาดก็คือบ่เหลือเลยจากมือเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องลี่ไปซื้อมาได้แล้วก็เลยว่าลองเอามาถ่ายให้พี่ๆ FC เบิ่งเนาะผู้ใดเคยกินหรือว่าบ่เคยกินก็คอมเมนต์บอกน้องลี่เด้อถ้าผู้ใดอยากลองกินก็ไปซื้อซีนหมูเอาเอ้ยไปซื้อไส้หมูเอาเป็นไส้อ่อนเด้อทุกคนเด้อเนาะแล้วก็มาปิ้งไผสิปิ้งเลยก็ได้เอือบแล้วปิ้งเลยก็ได้หรือว่าสิต้มก่อนแล้วจึงว่าปิ้งก็ได้เนาะน้องลี่หันต้มก่อนเพราะว่าเพื่อความสุกง่ายเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ก็สิขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย